ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงกันเหมือนเช่นเคยนะคะ และในครั้งนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ด้วยกันในเกมที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะคะ นั่นก็คือเกม The Legend of Neverland นั่นเองค่ะ วู้ฮู้ ในครั้งนี้นะคะ เราก็จะมีเพื่อนๆมาเล่นกับเราด้วยไม่ว่าจะเป็นพี่กิตอีวาเกมเมอร์ น้องป้างสุมนีวีวีหรือว่าพี่เซอร์ไมกี้การเดียนนั่นเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยจุ๊บแจงกับเพื่อนๆเนี่ยติดเกมมือถือมากๆเลยนะ แล้วก็เกม The Legend of Neverland เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเกมที่มีภาพกราฟิกสวยมากๆ ตอนแรกมองดูเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะเกมมือถือจะภาพสวยขนาดนี้เลยเหรอ แต่เชื่อไหมว่าพอเข้าเกมจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยนะคะ และครั้งนี้จุ๊บแจงก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าภาพเนี่ยจะสวยจะน่ารักมากขนาดไหน แต่ละชุดแต่ละ skill นั้นอลังการมากๆเลยทีเดียวนะคะเป็นว่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งแต่สร้างตัวละครกันเลยดีกว่าค่ะ Let's go มาแล้วครับผมทุกคนหน้าสร้างตัวละครของเรานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาเลือกเพศของตัวละครกันก่อนดีกว่า เพศของตัวละครเนี่ยจุ๊บแจงจะเล่นเป็นเพศหญิงนะคะ หูทรงผมเขาเยอะมากเลยจะผมจะผมสั้น ผมมัดข้างจะผมถักเปียวิหูน่ารักทุกทรงเลยอะทุกคน แล้วก็ปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะจุ๊บแจงจะชอบทรงนี้แล้วกันหู ดูโลลีอะน่ารักมาก แล้วก็เลือกสีผมด้วยนะ ทุกคนดูสีผม อือหือเอาสีนี้แล้วกันจุ๊บแจงว่าสีนี้เนี่ยค่อนข้างเข้ากับหน้าน้องนะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็มาเลือกกันที่รูปหน้ากันบ้างนะคะ รูปหน้าก็ปรับได้ อุ๊ย เยอะนะเนี่ย ชอบอะเอาอันนี้แล้วกัน ดูตาแบบ หวานๆนะ แล้วก็คางแหลมๆ ชอบ ตาเนี่ยจะเอาเป็นแบบโห อันนี้ก็สวย อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี ดีไปหมดเลยอะ เอาอันนี้แล้วกัน ดูน่ารักฟุ้งฟิ้ง แล้วก็ตาสีชมพู โอ้โห โดนใจอะเห็นแบบรูปรูปแบบตัวละครแล้ว น่ารักมาก มาดูกันที่ปากบ้างนะคะ อันนี้คือรูปแบบปากที่เขามีให้แบบเริ่มต้น นี่ขนาดเริ่มต้นนะเนี่ย น่ารักทั้งนั้นเลยอะ่ะมียิ้มกิ่ม มีเขี้ยวด้วย ดู bad girl นี่ มีรูปปากยิ้มด้วยอ่ะ นี่คือได้ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์เลยยังน่ารักขนาดนี้จุ๊บแจงเอาปากนี้แล้วกันดูแบบ น้องเป็นคนที่แบบค่อนข้างหน้าบึ้งเอาแต่ใจนิดๆอะไรเงี้ย เป็นคนที่แบบรั้นๆนะคะ ชอบหุย มีให้ปรับขนาดส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักด้วยดูน้ำหนักก่อนวึบเออหืออวบอัน เอาแบบตัวเล็กๆแล้วกันตัวเล็กๆน่ารักนะคะ ชอบ โอ้โหนี่ปรับความสูงได้แล้วเนี่ยใครอยากเล่นตัวเล็กๆก็เล็กไปเลยนะคะ แต่จุ๊บแจงว่าประมาณนี้กำลังดี ตัวเล็กน่ารักกำลังดีนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าเกมนี้บอกได้เลยว่ามีให้เลือกเยอะมากๆ แล้วก็มีเสื้อผ้าแบบแฟชั่นหลายระดับมากๆนะคะ แต่ละชุดสวยๆทั้งนั้น อันนี้แค่เห็นแบบตัวอย่างขั้นต้นก่อนนะคะ นี่ อันนี้แบบ sample sample วิน่ารักจังเลย แล้วขอบอกนะคะว่าทุกชุดสามารถนำไปย้อมสีได้ก็คือการเปลี่ยนสีชุดนั่นเอง เดี๋ยว Jubjang จะพาไปดูกัน ชุดเราก็สามารถเลือกสีได้นะคะ คือการปรับแต่งตัวละครด้วยความที่ค่อนข้างเยอะ Jubjang ว่าน่าจะใช้เวลาค่อนข้างนาน เดี๋ยวเราเลือกตัวแล้วแล้วก็เข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะคะ ว่าตัวละครของ Jubjang เนี่ยจะหน้าตาออกมาน่ารัก แล้วก็หวานมากขนาดไหน เดี๋ยวไปลุยกันเลย ทาดา เป็นยังไงคะ ตัวละครของ Jubjang บอกแล้วว่าน่ารักมากๆ น้องดูแบบว่าขี้ดื้ออะไรอย่างเงี้ย แบบปากบึ้งๆนิดนึงดูเป็นเด็กดื้อนะคะ แล้วก็ตัวเล็กมากๆเลย ถ้าไปเทียบกับเพื่อนๆคนอื่นเนี่ย ก็จะเห็นนะคะว่าขนาดของแต่ละตัวละครนั้นสามารถปรับได้ ซึ่งเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างอิสระมากๆเลยนะคะ ถูกใจมากๆ ตอนนี้ Jubjang เป็นแบบเด็กผู้หญิงตัวเล็กน่ารัก แต่ก็แอบแฝงความขี้ดื้อไว้บ้างนะคะ อันนี้เนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆเห็นกราฟิกของเกมนี้มากๆเลยนะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยกราฟิกดีมากภาพสวยสุดๆ จนบางทีเนี่ยคิดว่านี่เหรอเกมมือถือ สวยมากเวอร์ทุกคนดูดิ แล้วดูตัวละครของ Jubjang ดิ นี่ เดี๋ยว Jubjang จะโชว์ชุดที่มีอยู่นะตอนนี้กันนะคะ ว่าจะมีชุดสวยๆแบบไหนบ้าง ไปดูที่ตู้เสื้อผ้ากันเลย นี่ โอ้โห ชุดนี้ว่าน่ารักแล้ว ชุดอื่นก็น่ารักเหมือนกันนะคะ อันนี้คือชุดที่ Jubjang เอามาย้อมสีแล้วเป็นสีแดงด้วยนะคะ ชุดนี้ก็สวยนะตัว น่ารักทุกชุดเลยอะ โอ้โห เข้ากับชุดมาก นี่เป็นไง ชุดจิ้งจอกขาว เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ ชุดที่เราใส่อยู่เนี่ยอาจจะไปซ้ำกับคนอื่นๆก็ได้ อยากมีชุดที่แบบ epic เป็นของตัวเอง อยากได้สีของตัวเองอะไรแบบนี้ เดี๋ยวจะมาโชว์กันนะคะ ว่าการย้อมชุดเนี่ยจะทำยังไง วิธีการย้อมสีชุดเราก็ดูนะว่าเราแบบอยากย้อมชุดไหนดีนะ ลองชุดแรกที่ Jubjang ใส่อยู่นะคะ แล้วก็ไปกดตรงข้างล่างได้เลย ตรงมุมซ้ายล่างเนี่ยก็จะมีคำว่าย้อมสีตรงนี้ขึ้นมา เห็นไหมเราก็จะสามารถย้อมสีชุดนี้ได้นะคะ สีแรกก็คือสีขาว ลองย้อมสีดู นี่สามารถย้อมสีได้ โอ้โห สีม่วงก็น่ารัก สีส้มก็ดี ตรงสุ่มวงล้อสีเนี่ยเราต้องสุ่มนะคะ อันนี้แบบมาเป็นพาสเทลเลย สวยทุกสีนะคะ เดี๋ยวเรามาสุ่มดูว่าเราจะได้ชุดสีไหนนะคะ กดไปสุ่มปุ๊บ หุย สวย พาสเทลก็มา แล้วก็สีที่สองนะคะ ก็จะเป็นพวกตามแขนเสื้ออันนี้เนาะ ตอนแรกเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน เรามาสุ่มกันดีกว่า ฮึบ โอ้โห สวย ตรงกลางที่จะเป็นสีขาวนี่คือ perfect แล้วนะ แต่สีอื่นก็ได้ไม่ติด ย้อมกันเลยดีกว่า ปึ๊บ นี่ยังไง เข้ากันมาก นี่ก็คือชุดใหม่ที่เราได้นะคะ จะเป็นสีของเราเลยนั่นเองเนาะ แต่ชุดที่ Jubjang ชอบที่สุดนะคะ ก็จะเป็นชุดนี้ หื สวยใสมากๆ ส่วนหมวกเนี่ยอยากให้เข้าธีมนะคะ ก็ต้องเป็นหมวกแบบว่าโกธิกเป็นแบบนี้เนี่ยบอกแล้วว่าผมทรงเนี่ยเลือกมาเข้ากับทุกชุดจริงๆ แต่ยังไม่หมดเท่านั้น เกมนี้เนี่ยเขามีสัตว์ขี่ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าที่ย้อมสีได้นะคะ สัตว์ขี่ของเราก็สามารถย้อมสีได้เหมือนกันนี่ นกอ้วงของจุ๊บแจงเนี่ย ตอนแรกอะเป็นสีขาวนะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นสีม่วง แต่ก็คือไม่ไม่อยากสุ่มไปมากกว่านี้แล้ว เพราะว่าจุ๊บแจงชอบสีม่วงไง กลัวแบบได้สีอื่นนะคะ ก็ขอเก็บตัวนี้ไว้ใช้แล้วกันเนาะ มาลองย้อมสีดูนะคะ ย้อมได้ ย้อมเลยดีกว่า เป็นไง เท่มาก นี่มาเป็นสีฟ้าเลย ถ้ายังไม่พอใจก็ย้อมได้อีกนะคะทุกคน ลืมบอกไปว่าเขาย้อมได้ทุกส่วนนะ ตรงนี้ถ้าเราพอใจที่จะเป็นสีฟ้าอมน้ำเงินแล้วเนี่ย แล้วก็ไปย้อมส่วนอื่นดูนะคะ นี่ หุย รู้สึกถูกใจ สวยอะแต่ว่าเข้ากับตัวละครจุ๊บแจงมากๆเลยแหละนี่ พอออกมาขี่ก็จะโลดแล่นแบบนี้นะคะ สีเราก็จะไม่เหมือนคนอื่นแล้ว เพราะว่าสีเราสวยไง เด่นมาก ตัวละครของเราเนี่ย เวลานั่งสัตว์ขี่แต่ละอันก็มีการเปลี่ยนรูปร่างลักษณะการนั่งด้วยนะคะ นี่ก็จะนั่งหันข้าง อันนี้คือสุนัขจิ้งจอกนะคะ นี่โหอย่างเท่อะแต่ว่าสัตว์ขี่ที่จุ๊บแจงรู้สึกว่าถูกชะตาและชอบมากๆนะคะ ก็คืออันนี้ โอ้โห สวยเกินเข้ากับชุดมาก ลอยไปเลยลูกบอลลูน น่ารักอะทุกคน คือนอกจากตัวละครที่น่ารักแล้วเนี่ย สัตว์ขี่สำหรับจุ๊บแจงก็ว่าสำคัญนะคะ เพราะว่าทำให้ตัวละครของเราเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะ เราจะสามารถไปไหนก็ได้ แล้วก็เพิ่มความเร็วด้วย ถ้าใครแบบว่าเดินเดินอยู่แล้วช้า มีสัตว์ขี่เนี่ย ก็จะทำให้เราไปถึงจุดมุ่งหมายได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะและถึงแม้ว่านะคะ เกมเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แบบเก็บเลเวล แต่ว่าเป็น Open World ซึ่งมีกิจกรรมให้พวกเราได้ทำเยอะมากๆเลย ครั้งนี้จุ๊บแจงไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆมาด้วย ตอนนี้เนี่ยก็คิดว่าถึงเวลานัดแล้วนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเก็บเลเวลไปถึงไหน แล้วจะแต่งตัวละครน่ารักได้เท่าจุ๊บแจงหรือเปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอเพื่อนๆเลยดีกว่านะคะ มาแล้วทุกคนอยู่ไหนกันหมด พี่กิตน้องปาพี่ไม้
เฮ้ย ไมเคิล
โอ้
กำลังวิ่งไปอยู่กำลังวิ่งไป
ย
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่
โอ้โห
โอ้โห
skill ใครเนี่ยโอ้โห skill อย่างอลังการอ่ะ
โอ้โหมาลังการอีกแล้ว
มาแบบ skill อลังการเวอร์ แล้วพวกพี่ไม่มีสัตว์ขี่กันหรอไรอารยะมากเลยอ่ะ
มี
นี่ไง
มีดิทำไมต้อ
แยะ
นี่ไง
งโชว์
โอ้โห
เฮ้ย
แยะบ้านโป่งเนี่ย
เฮ้ยแต่ของพี่แจงน่ารักอะทำไมพี่สีม่วงอะ
ลุกอ่ะ
เอาก็สัตว์ขี่ของเราก็ย้อมสีได้ เราจะทำอะไรก็ได้ แล้วพี่ชอบสีม่วง พี่ได้สีม่วงมาพี่ดีใจมากเลยเนี่ย พี่กิจไม่มีหรอ
ถ้ากิจไม่มีสัตว์ขี่อ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยของผมมีหมาป่าเวทมนต์
โอ
เฮ้ย
เฮ้ย อย่างเท่ย้อมสีด้วยนะน่าเวลอะไรกันบ้างแล้วอะ
้ย
หืม
อ๋อหนูเหรอหนูเวลร้อยสี่แล้ว
อืม โอ้โห ผู้อย่างมั่นใจขอโทษนะ พี่เวลลอยห้า
ผมเวลร้อยเจ็ด
อุ้ย
อือหื
เฮ้ย
ม
เฮ้ยเยอะว่ะ
แล้ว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 พี่กิตอะ
ของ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 วีเวลร้อยสิบเอ็ดเองอ่ะ
เอ้ยไส้ออก
เองด้วยนะ พี่พี่ไม่รู้หรอว่าจริงๆแล้วเกมเนี้ยเขามีกิจกรรมให้ทำเยอะมากเลยนะไม่ใช่แค่เก็บเลเวลเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นแนว
โอ้ย
Open World จริงๆแล้วมันเราไม่ได้มากันแค่สี่คนนะแจงมีเพื่อนอยู่อีกคนหนึ่งด้วยทรงผมเหมือนแจงเลยอยู่ในเมืองนี้แหละ
เฮ้ย คนคนคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี้คนนี้คนนี้คนนี้
นี่ใช่ไหม
เออคนนี้แหละ
นี่พี่พี่แจง
คนนี้ปะเนี่ย
คนนี้แหละเขาชอบเต้นนะเขารักการเต้นเป็นชีวิตจิตใจ
เขาเดินมาแล้วเนี่ย เราเต้นกับเขาได้ไหม
เราเต้นได้
เออได้
เออ
ดิ
ดิพี่
เฮ้ยเต้นได้ว่ะ <laughs>
นี่
เฮ้ย
นี่ทุก
เออไป
โอ้เป็น
คนตามมานี่มา
เออต่อคิวต่อ
แล้ว
เป็นแถวมาเป็นแถว
คิว
เออไปด้วยพี่ไปด้วยไป
ต่อคิวมา
เออเราต้องเต้นกัน
ด้วย
เออเอาดิวะ
คือมันเป็นกิจกรรมที่แบบว่าสร้างจังหวะแล้วก็ความสามัคคีของพวกเรามากๆเลยนะปกติเราไม่ค่อยสามัคคีกันเท่าไหร่คือทะเลาะกันตลอดเวลาแต่เวลาเล่นเกมนี้เนี่ยมาเจอตัวนี้ปุ๊บสามัคคีกันทันทีเลยอะแล้วคิดดูดิเรามากันแค่สี่คนแถวยาวขนาดนี้แล้วถ้าแบบสักประมาณพันคนน่ะ
โอ้โห โอ้โห
เออแถวจะยาวขนาดไหน
มันน่าจะวน เหมือนเหมือนงูกินหางอะวนรอบเมืองอะ
เออใช่
แต่มันไม่ใช่แค่บอกว่าเต้นเอาสวยงามอย่างเดียวนะทุกคนเพราะว่าการเต้นรำของเราเนี่ยยังสามารถได้รับ
ว่าไง
อี เอ็กซ์ พี ด้วย
โอ้
ใช่
ดูดิเกือบเต็มยิ่งเต้นกันเยอะยิ่งได้
โห
อี เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นด้วย
ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ใช่มันยิ่งได้เร็วขึ้นไง
อืม
คือพี่ไม้กับพี่กิตเนี่ยที่เวลเยอะกว่าแจนไม่ได้ไปเก็บเวลใช่ไหมคือมันเต้นรำ
ใช่ ยืนเต้นกันสองคน
เออเต้นกันทุกวันอะ มา
<laughs> แต่ว่ากิจกรรมอ่ะมันมีอีกนะมันได้ไม่หมดแค่นี้มีเยอะมาก
มี
ครับ
เลย
อะไรซิว่ามาซิ
คือ
ว่ามา
แจงอ่ะมีที่ที่หนึ่งที่เป็นที่ที่แบบว่าสวยมากๆร่มรื่นน่าอยู่
เฮ้ยอยากไป
แล้วก็สามารถทำกิจกรรมดีๆอย่างเช่นการตกปลาได้ทุกคนอยากไปกับแจงไหม
อืม
โอเคเต้น
เอาสิพี่แจงไป
ไปครับ
ทุกคนพร้อมไหม
ครับผม
พร้อม
ปะไปตกปลากันเลยวู้ฮู้ ทุกคนคิดเมนูกันยังว่าอยากจะกินปลาเก๋าผัดเผ็ดปลาเก๋าราดพริกหรือว่าปลาเก๋าต้มยำเพราะว่าการตกปลาเนี่ยเราสามารถเอาไปทำอาหารได้ด้วย
อ๋อ
เฮ้ย
เอ้ยเราคิดเมนูนี้แล้ว
งั้นหนูขอเป็น ปลาเก๋าซาซิมิอ้าว
แซลมอนซาซิมิ เอา
ก็ตกปลาเก๋าไม่ใช่เหรอพี่
เฮ้ยนี่ไงปลา
กะเพราปลา
เอา
พี่แจงพี่แจงตกน้ำ
เฮ้ยไปด้วยดิ
โหเราไม่ได้ตกน้ำเกมนี้เราว่ายน้ำได้ดูดิทุกคนหืมขอท่ากบแล้วกัน
อ๋อ ไหนดูดิ
เพลินมากน้ำเย็นมากฮะ
แจง
โอ้ตาย
แจงว่าดีๆนี่โหเกงในโผล่มาแล้วเนี่ย
อย่าแอบ
อืม
เราจะมาตกปลาไม่ใช่เหรอ
ดูดิน่าเกลียดที่สุดเฮ้ยมีปลาตรงนี้ทุกคนดูดิหูมีฝูงปลาน้อยใหญ่มากมายนี่จับเลยจับเลย
โอ้เราเอามือจ้วงเอามือจ้วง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 เออ
โอ้โห ทำไมง่ายขนาดนั้น
<laughs> เรามาตกปลากันดีกว่าเรามาดูกันสิว่าเราเนี่ยจะได้ปลาเก๋ากันหรือเปล่า ตกแล
นี่นี่นี่ตกแล้วนะ
้ ว เออแทนก็ตกแล้วเหมือนกัน
จะบอกว่าพี่ตก พี่ตกไม่ได้เพราะว่าอันนี้พี่ตกปลาเก๋าไปเจ็ดสิบเก้าตัวแล้วเขาบอกห้ามตกได้
โอ้โห
โอ้โห
แล้วเยอะเกิน
เจ็ดสิบเก้าตัวเลยเหรอพี่
พี่ก็ตกกันเยอะเกินไม่เป็นไรเดี๋ยวแจงตกกับน้องปางเอง่พี่ไม้คือพี่ไม้แบบว่าติดใจการว่ายน้ำมากเลยพี่ไม้ไม่ยอมขึ้นมาตก
นี
ไม่ผมผมจะตกปลาแล้วแต่ผมตกน้ำแทนว่ะ
ปลากับพวกเรา คือตกปลาพี่กิตตกไปแล้วใช่ไหมแต่แจงจะพาพี่กิตไปล่าสัตว์แต่บอกไว้เลยนะว่าสัตว์ตัวเนี้ยน่ากลัวมาก
มีอะไรให้ อ่ามีอะไรทำบ้าง
ตัว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตัวมันใหญ่มาก
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้โหกลัวแล้วนะกลัวแล้วนะเริ่มกลัวแล้วนะ
อะไร ช้างเหรอช้างเหรอ
มดดำ
อ๋อไปพี่หนูชอบมด
เอา
รำคาญ
<laughs> นี่เห็นป้าตรงนี้เนี่ยมีแบบว่ามดดำเต็มเลย
อ๋อมีให้เราจับแมลงหนูลองกดจับดู
เออลองจับแมลงดูเป็นไงเป็นไง
นี่เนี่ย ซับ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 อุ้ยผงมดดำพี่หนูได้ผงมดดำ
ไหนมดดำวะ
พี่บอกแล้วว่าได้ของ พี่ไม้เดินตามแจงมาดี
เออ
แจงจับอยู่เนี่ย จับมดดำอยู่ หู
ผมตามอยู่
ได้มาเพียบเลย
โอ้พี่ดู เออแต่ว่าทุกคนดูดีๆดิแถวนี้คือแบบ map สวยมากเลยนะ
ใช่แบบสวยมาก บอกแล้วว่าเกมนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเกมมือถือ แต่ว่าเขาทำออกมาได้ดีมากๆจริงๆ คือ
ภาพสวยอ่ะ
เล่นแล้วภาพสวยมากไม่แพ้เกมในคอมเลย
นี่
ดูไฟ
ตั้งป้อมให้ครับ
โอ้โห ดูความอลังการของ skill ดิ พี่ไม้ใจเย็นๆอย่าไปทำเขา โอ้สงสาร monster เลยอะเราลอง
ไม่ทำผมไม่ทำ
ใช่
ไปตีบอสกันดูมั้งไหม เราไปดูกันดีว่าตัว
อยากครับ
เฮ้ย
โหดๆเนี่ย
บอสอะไรอ่ะ
มันจะเป็นยังไง แจมีแนะนำอยู่สองอย่างก็คือบอสใน dungeon ซาก
เฮ้ย
เฮ้ย
อเวจี
อ๋อสร้างอเวจี
ซากอเวจีกระดึกดำบรรพ์เหรอ
ใช่ปะ
อืม
เอาเอาเวจีดีกว่าชื่อมันน่ากลัว
อเวจีก่อนอเวจีก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเราไปลองลุย dungeon ซากอเวจีกันดีกว่าว่าจะน่ากลัวมากขนาดไหน
อ่ะจะ
ทุกคนมาเร็ว
พี่หนูยังไม่หนู
ยังไงดี
หูดันโหดนะเนี่ยแจงจะรอดไหมเนี่ยแล้วแจงเป็นเป็นตัว
หนูยังไม่ พี่แป๊บโอ
เอ้ยมันมีหก
แทงคนเดียวอะ
้
นะ
โหดาบมาแล้ว
นักดาบโอเคเรียบร้อยโอ้
อุ้ย
อุ้ยตัวต้มนะ
ตัวใหญ่มากมันตัวใหญ่มาก
โอ้พี่
บ้มบ้มอะ
เวลร้อยห้า
บอสเวลละห้า
เฮ้ยทุกคน
โห
ดูแลแจงด้วยนะแจงแทงคนเดียวระวังระวังระวัง skill มันด้วยแจงว่ามันต้องแรงมากๆแน่ๆแจงเข้าเองทุกคน
ไปเลย
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงโอ้โห
ระยะไกลยืนห่างๆครับระยะไกลยืนห่างๆแจงเองอื้อโอ้โหแรงกว่าพี่
หนูต้องใช้ fairy แล้วล่ะหนูต้องใช้ fairy แล้วล่ะช่วยด้วยค่ะ
พี่ชัยด้วย Flower Fairy ต้องออกโรงนะคะณจุดๆนี้ไปค่ะไปค่ะอุ้ยมีประโยชน์มากเวอร์
โอ้โห ไปเลยค่ะ
ช่วยแม่ด้วยลูกช่วยแม่ด้วยอุ้ยพี่กิตพี่กิตฮิวพี่กิตฮิวแจงหน่อยแจงไม่ไหว
ตีอยู่ครับผมตีอยู่ครับ
ใจเย็น
เรามาให้ตายพี่โอ้โหนี่แค่ตัวแรกเองนะ
นี่
อยู่ให้อยู่ให้อยู่ให้เออเนี่ยเจ็ดหมื่นหกกันล่ะ
โอ้โหดุมากอะพี่ดุมาก
อุ้ยอุ้ยตบโอ้โหอุ้ยแจงจะตายแป๊บนึงแป๊บนึงจะเปลี่ยนอาชีพก่อน
วูบ้า
ว้าว
เออวูบึงวูบึง
วิฮี
ๆกินสุดท้ายอ่ะ
skill สุดท้าย skill สุดท้ายพี่
เร็วเร็วเร็วฮิวก่อนฮิวตัวเองก่อนเออฮิวตัวเองแล้วโอ้โหได้มันติ่มนึงแต่ต้องไปเก็บเวลอาชีพเวทแล้วแหละ
เราต้องเปลี่ยนอาชีพ
เชอร์แมนเปลี่ยนอาชีพเชอร์แมนเปลี่ยนอาชีพสู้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 
โหมันดุว่ะ
ตายแล้วมันตาย
โอ้โห
เออเลย
แล้ว
ว้าว
โอ้โ
ดิวะ
ว้าว
ห ฆ่ายากมาก
สุดยอด
การลง dungeon เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ dungeon ซากอเวจีอย่างเดียวนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรายังมี dungeon ซากดึกดำบรรพ์ด้วยเราไปลง dungeon ซากดึกดำบรรพ์กันเลยดีกว่า
แต่มันเข้ามาโจมตีเลยอ่ะ มาถึงอ่ะ
โหดึกดำบรรพ์มากอะพี่หินเลยอะ
ที่มาถึงมันมาเลยนะ
บอกแล้วทุกคน
ยุคหินปะเนี่ย
พยายามดูแลตัวเองนะใครไม่ไหวสลับอาชีพฮิวตัว
ผมดูแลอยู่
ได้เลยพี่ยาฮูโอ้ย
เองด้วยเด้อ ยังยังตัวใหญ่ยังไม่มา
อุกกาบาตตก
โอ้ยมาแล้วพี่
นี่ไงตัวใหญ่
โอ้
มาแล้
มาแล้วบอกยัง
ยโคคุนั่นไง
ว
บอกแล้วยังว่าคุ้นหน้าคุ้นตาแน่นอนคุ้นไหม
เฮ้ย
เฮ้ยแต่พลังแต่พลังไม่เหมือน
โอ้ ย
มามันโจมตีมัน
กัน
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
โจมตีมันโจมตี
โจมตีเหมือนกันนะ
พยายามหลบ skill ด้วยพยายามหลบ skill ด้วย
แดดหนีพี่แดดหนีแดดหนี
อ้าว
เอ้า
เอ้า
สำเร
อ๋อ
เรียบร้อย
็จ
สำเร็จแล้วโอ้โห
โอ้คือพวกเราเก่งมากอ่ะ
ไวมาก ไวมากเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับเกมนี้บอกได้
อืม
เยโย
เลยนะว่าเป็นเกม Open World ในมือถือที่ภาพสวยมากๆเลยแล้วก็กราฟิกตัวละครนี่คือดีมากๆเลยนะคะไม่แพ้เกมในคอมเลยแล้วก็เก็บเวลเล่นง่ายเล่นสนุกแบบ Open World เนี่ยเราจะทำอะไรก็ได้นะคะชวนตีเพื่อนๆมาทำกิจกรรมตกปลาว่ายน้ำล่าบอสหรือว่าจะไปเก็บเลเวลกันก็ได้ด้วยนะ
เอ้ย
เฮ้ยพวกคุณแบบ
เอ้ยเอาดิ
ใช่
คุณบ้าเต้นกันน่ะยอมไม่ได้หรอจะต้องเต้นมาแล้วแหละมา
โชว์ไง
จะบอกว่าเกมนี้
วิฮิ
เอ้ยมันต้องการ
ภาพสวยฉากสวยตัวละครน่ารักนะครับผม
เออนั่นแหละ
ใช่
ใช่
แล้วก็มี fairy น่ารักน่ารักด้วย ถ้าใครกลัวเบื่อแบบว่าเฮ้ยเล่นอาชีพนี้แล้วมันรู้สึกว่าเบื่อจังเลย สามารถสลับอาชีพได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็เอาอาชีพที่เราอยากเล่นเนี่ยไปเก็บเลเวลหรือว่าจะเก็บทุกอาชีพเลยก็ได้
ครับ
แล้วก็เอา skill เทพๆเนี่ยมาใช้ด้วยกันใครลง
เออ
dungeon แล้วรู้สึกว่าเอ้ย เราไม่ไหวล่าไม่ไหวก็ลองอาชีพอื่นดูนะคะ จุ๊บแจงกับเพื่อนๆเนี่ยขอยืนยันนะคะ ว่าเกมนี้ก็จะมาเป็นเกมมือถืออีกเกมหนึ่งที่น่าจับตามองแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยกับเกม The Legend of Neverland นั่นเอง
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าครั้งนี้พวกเราทั้ง สี่คนขอตัวไปเก็บเลเวลแล้วก็ไปวิ่งเล่นก่อนนะคะ
ดูท่า
ถ้าใครอยากเล่นเกมแนว Open World
อืม
ครับ
แบบนี้ แล้วก็เล่นได้ในมือถือเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยนะคะ ก็ไปโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะคะ กับเกม The Legend of Neverland นั่นเองเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบา
ใช่แล้วบ๊ายบา
บ๊ายบายครับผม
ย จุ๊บ
ย